มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ พอดีเพิ่งเจอมาอาจจะมีมาพักหนึ่งแล้วก็ได้นะครับ เรื่องของ Notepad บน Windows นะครับ โดยเฉพาะตอนนี้เป็น Windows สิบเอ็ด ที่มีความสามารถเรื่องของ Copilot แล้วก็ Bing อ่าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อ Windows M มาที่ Desktop นะครับ
Desktop list
สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนคนตาบอดนะครับ โดยการใช้ตัวอ่านหน้าจออย่าง เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับ พี พี ตาทิพย์นะครับผม โดยที่ผมมีการ
Recycle ดีพี
หาก่อนหาก่อน
ซี หนึ่ง English วงเล็บทัสื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด txt สี่สิบสอง of สี่
คุณอาจจะมีการพิมพ์อะไรไว้ใน Notepad อ่าซึ่งซึ่งวิธีการใช้งาน Notepad อาจจะไม่ต้องอธิบายกันเยอะเนาะหรือมีเพื่อนส่งไฟล์อะไรเกี่ยวกับ Notepad เป็นความรู้เรื่องราวให้อ่านนู่นนี่นั่นมา อย่างเช่นผมจะเวลาผมจะพิมพ์ชื่อสื่อการเรียนการสอนคำอธิบายมีลงมีลิงก์อะไรเนี่ย ผมก็จะทำไว้ในไฟล์ Notepad แบบนี้ผมกด Enter ที่ไฟล์นี้ของผม ปึ้ง
Notepad สื่อ สองพันห้าร้อยหก
อ่ะ นี่ Notepad ก็จะเปิดขึ้นมาแบบเนี้ย อ่ะ
System Submenu Space
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
Restore Unavailable R
เดี๋ยวขออนุญาต
Close Maximize สื่อสองพันห้า
maximize อ่ะซึ่งเวลาอย่างเช่นเราอ่านไปใน Notepad เนี่ยนะครับ
เข้า Chat จี พี ที ผ่าน chat dot com ได้แล้วขอบคุณข้อมูลจากบล็อกนั้น
เนี่ย อันนี้ก็คือเหมือนกับข้อมูลใน Notepad ทั่วไปที่เราเลื่อนลูกศรลูกลูกศรขึ้นลงอ่าน
บริการหมอคอม หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ Plus ขอมาแบ่งปันข่าวสารจากบล็อกนั้นเพราะช่วงนี้การใช้งาน เอ ไอ อย่าง Chat จี พี ที มาแรงมาก
เนี่ยครับ แต่ว่าผมไปได้ข้อมูลหนึ่งมานะครับ ก็คืออย่างเช่นถ้าผมอ่าอย่างเช่นผมไปเลือกอยู่ที
บอใบไม้รอเรือกอไก่อา
่ ลูกศรซ้ายขวาในการเลื่อนอ่านนะครับ ถ้าลูกศรขึ้นลงอ่ะมันเป็นอ่านไล่ทีละบรรทัดใช่ไหมครับ อย่างผมกด Home ปุ๊บ
บอใบไม้
แล้วก็อยู่ที่บริการหมอคอมก็บริไม้
รอเรือกอไก่อารอหอมอม้าป่ออาคอควายปออามอม้าสเปซหนึ่ง
ผมมาอยู่ที หนึ่งสี่หนึ่งสี่ อย่างเงี้ย ผมจะ select หนึ่งสี่หนึ่งสี่ ผมก็ใช้ Control Shift ลูกศรขวา
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สี่ plus selected
อ่ะเขาก็จะบอกว่า หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus selected ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา select แบบนี้นะครับ แล้วเราลองกด application หรือปุ่ม Shift เอฟ สิบ
Cut สอง of สี่สอง
แล้วกดลูกศรลงมาครับ
Copy สาม of delete ห้า select all หก of define with Bing เจ็ด of สี่สอง
เขาจะมีคำว่า define เออ D E F I N E อ่านว่าอะไรดี define ไหม
Define with Bing เจ็ด of สี่สอง
with Bing ก่อนหน้านี้นะครับ เขาจะมีเป็นคำคำว่าเป็น Copilot แต่ว่าพอ Notepad มีการอัปเดตไปอัปเดตมาปัจจุบันนะครับ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด เอ่อ Microsoft อัปเดต Windows แล้ว จากใช้โดย Copilot กลายเป็น Bing Bing คืออะไร คือเครื่องมือ search ค้นหาของ Microsoft คล้ายๆ Google นั่นเองแหละครับผมอ่ะ ถ้าเรากด Enter ตรงนี้เขาก็จะเปิดเบราว์เซอร์เริ่มต้นของคุณ คุณใช้ Edge เขาก็จะเปิด Edge คุณใช้ Chrome ก็จะเปิด Chrome คุณใช้ Brave ก็จะเปิด Brave เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ อย่างผมผมเปิด Microsoft Edge เขาจะไปใช้ Bing Microsoft Bing นะครับ ค้นหาเหมือนเราใช้ Google ค้นหาทันทีเลย เนี่ยเราไม่ต้องก๊อปคำว่า หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus เลยครับ เราสามารถไปค้นหาด้วย Bing ได้ง่ายๆ โดยการกด Enter ตรงนี้ ตึ้ง แต่ตรงนี้ช้าไปนะ เดี๋ยวยังมีคีย์ลัดอีกนะ ทำให้ง่ายกว่านี้อีก Enter ที่คำว่า
Define with Bing เจ็ด off
define with Bing หรือเขาจะมีคำว่า search with Bing นะครับ หรือค้นหาด้วย Bing เนี่ยครับ Enter ได้เลยตึ้ง
Text Editor Doc ไม่มีการโหลดเสร็จสมบูรณ์
เนี่ยครับเขาก็จะเปิด
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ plus ค้นหาโปรไฟล์หนึ่ง Microsoft Edge
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ที่เราเลือกไว้เนี่ยครับเขาก็จะบอกเขาค้นหาด้วยโดยการใช้ Bing นะครับ เราสามารถใช้โครงสร้างแบบหัวข้อโดยการกด H Hotel
Clickable Banner Landmark กลับไปที่การค้นหาผลลัพธ์การค้นหา
เนี่ยครับ
Main Landmark List with สิบสอง Items หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ plus บริการข้อมูลข่าวสาร Link Heading Level สอง
เนี่ยครับก็จะเจอเลย หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัดบริการข้อมูลข่าวสารความรู้เนี่ยครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่สายด่วนข้อมูลข่าวสารความรู้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่
เนี่ยก็ Bing ก็จะเป็นเหมือน Search Engine ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย Notepad มีความสามารถนี้ด้วย แต่ตรงนี้มัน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 หลายขั้นตอนเดี๋ยวมาเรียนรู้ใหม่อ่ะ
สื่อสองพัน
ผม Alternate เอฟ สี่ ปิด Microsoft Edge ผมไป แต่ถ้าใครเปิด Chrome มาก็จะใช้ Chrome นะครับอ่ะถ้าเราเลื่อนลูกศรไปที่โฟกัสคำอื่นล่ะ
ชาร์จ Apple Watch ได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะ ชาร์จ Apple Watch อย่างเงี้ยอ่าเดี๋ยวผมไปอยู่ ที่
C H R G E Space
ผมเลื่อนลูกศรมาอยู่ที่ตัว A แล้วผมจะกด Ctrl Shift ลูกศรขวา
Apple Selected
Apple Ctrl Shift ลูกศรขวา Ctrl Shift ยังลูกศรขวาต่อ
Watch Selected
อ่ะผมผม select ไว้ที่คำว่า Apple Watch นะครับ ทาง Microsoft มีคำสั่งลัดให้เราสามารถสั่งให้ define with Bing หรือ search with Bing เนี่ยได้ง่ายๆ โดยการแค่กดคำสั่ง Ctrl E ใน Notepad เมื่อเรา select ไว้แล้วนะครับ Ctrl แล้วก็ E echo นะครับ กด Ctrl ค้างไว้แล้ว E echo ตึ้ง
ไม่มีชื่อโปรไฟล์การโหลดเสร็จสมบูรณ์
เขาก็จะเปิดเบราว์เซอร์ที่เราใช้งานอยู่ที่เป็น default นะครับ คุณใช้ Edge Chrome ก็เปิดเนี่ย แล้วตอนนี้เขาก็ผมกด check title
Apple Watch ค้นหาโปรไฟล์หนึ่ง Microsoft Edge
ก็จะเปิด Microsoft Edge เนี่ย คุณใช้ Chrome เขาก็จะเปิด Chrome แล้วก็ค้นหาคำที่เราเลือกไว้เนี่ย Apple Watch เนี่ย ผมก็กด H Hotel ไป
คลิกผลลัพธ์การค้นหา Main Landmark Apple Watch Apple วงเล็บเปิด
นะครับ
ที เอช วงเล็บปิดลิงก์
เนี่ยก็จะค้นหาแล้วเราก็เข้าไปอ่านได้ง่าย ๆเลย เนี่ยเป็นความสามารถหนึ่งนะครับ ถ้าใครใช้งาน Notepad อยู่เป็นประจำ คุณสามารถใช้คำสั่ง define with Bing หรือ search with Bing เนี่ยทำให้เราสามารถแค่เลือกคำนั้น แล้วกดแอปพลิเคชันเลือกไปที่ define with Bing หรือ search with, with Bing หรือพอ select เสร็จแค่กด Ctrl E นะครับ Ctrl E Echo นะครับ กด Ctrl ค้างไว้และ E ก็จะค้นหาเปิดเบราว์เซอร์แล้วก็ค้นหาคำนั้นด้วย Bing ได้ทันที อื เป็นความสามารถที่ทำให้คนใช้งาน Notepad คงมีความสุขมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ถ้าเราเปลี่ยนได้ไหม Control E แล้วไปใช้ Google Microsoft ยอมไหมถ้า Microsoft ยอมก็ดีเนาะถ้าเราเลือก Search ได้ตามใจชอบ แต่นี่เขาเป็นฟีเจอร์ Search with Bing หรือ Define with Bing นะครับ เจอมานำมาฝากกัน เพราะว่าได้ไปอ่านข้อมูลในหน้าเว็บ Microsoft เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เขาจะใช้ Copilot นะครับ แต่ปัจจุบันพฤศจิกายนเขาเปลี่ยนกลับมาเป็น Bing แล้วผมก็เออไปหาพวก shortcut ลัด Control E มาเพิ่มก็เลยเสริมเป็นความรู้ณวันนี้ ใครทราบแล้วขออภัยด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ทราบ มาเรียนรู้และเติบโตไปทีละนิดกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับ เจออะไรที่มันเริ่มอัปเดตหรือเรียนรู้ได้มากขึ้น เราก็จะเติบโตไปด้วยกันครับ บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ยินดีให้บริการวันนี้ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม